SMD episode นี้นะครับ จะพาคุณมาทำ rune ให้กับ monster ที่เป็นอ่า monster ใหม่ล่าสุดที่มีในแท่นฟิวชั่นนะครับ ตัวนั้นก็คือเจ้านกฮูกธาตุลมนั่นเองนะครับ หรือว่าน้องไรลี่ของเราเริ่มต้นกันตั้งแต่ตอนฟิวชั่นเลยนะฮะ <laughs> มาฮะอันนี้ก็ตัวละครที่ผมปั้นไว้สองตัวนะผมถอนมันมาหนึ่งตัวแล้วเพื่อมาฟิวชั่นโดยเฉพาะเลย ไม่ต้องทำแล้วทีมพงทีมพิษนะฮะมามามาปั้นตัวละครนี่แหละ เออเอ็มมากดดีๆนะไปกดหกดาวนี่ชิบหายแน่นอน ไซส์ skill เกือบเต็มแล้วด้วย แล้วก็เวอร์เดฮิลตัวนี้นะครับ ปั้นมาโดยเฉพาะเลย แล้วก็เบอร์นาร์ด อ๋อเบอร์นาร์ดล่างแบบเอาไว้ขั้นสองมันไม่ขึ้นนะครับ อืม ก็ถือว่าดีเหมือนกัน มาฟิวชั่นกันโหเสียห้าแสนโคตรแพง skip ไปเลยปึ๊บแม่ตัวละครตัวใหม่ครับ Totemist ธาตุลม น้องนกฮูกธาตุลมนั่นเองโอ้โหน่ารักมากเลยโคตรชอบ พาขึ้นหกดาวกันเลยครับ ผมรู้สึกว่าจะมีอยู่นะ นี่ กินไปเลย เรียบร้อยนะครับ น้องนกฮูกของเรา skill เต็มเป็นที่เรียบร้อย ก็ผมกะจะปั้นเธอมาลง Guild War นะครับ แต่ก็คิดว่าคงไม่ได้เล่นเธอบ่อย rune ที่ผมจะใส่เนี่ย ก็คิดไว้หลายแบบนะ ไม่ว่าจะเป็น อี เอ็กซ์ View อี เอ็กซ์ Revenge หรือว่า rune ทางเลือกต่างๆ อยู่ในเมซงเนเมซิสนะครับ แต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยผมกะจะลอง Revenge ล้วน โดยกะจะให้ speed ของเธอเนี่ย อยู่ในระหว่างอีฟิตไฟกับอีฟิตน้ำนะครับเนี่ยอ่า speed อีฟิตน้ำร้อยเจ็ด แล้วก็ตัวนี้ speed ร้อยยี่สิบนะครับอ่าไม่รู้เพราะอะไรเหมือนกันนะฮะแต่ผมอยากทำเนาะ <laughs> นี่แหละกะจะเอาไปเล่นด้วยกันไงเออให้มันออกก่อนอีฟิตน้ำจะได้ buff ดาบให้ได้นะออกหลังอีฟิตไฟเพื่อที่จะได้แบบไม่ให้อีฟิตไฟตายไวอะไรงี้นะนี่คือสิ่งที่คิดก็หลังจากที่อ่าน skill แล้วเนี่ยไอ้เจ้า Totemist เนี่ย skill มันก็จะคล้ายๆกับลูลูเลยนะฮะไอ้เจ้าผีน้อยน้ำคือ skill หนึ่งเนี่ยพอออกไปตีปุ๊บเนี่ยมันก็จะเพิ่มเลือดให้ monster ฝั่งเราที่มี เอช พี น้อยที่สุดเออเพราะงั้นใส่ Revenge ล้วนเนี่ยก็ดูจะกวนตีนดีนะฮะอ่ะเดี๋ยวผมขอดูสิว่ามี เอช พี ที่เป็น speed เยอะๆหรือเปล่านะฮะโอ้ใส่ให้ อีฟิตไฟยู อันนี้เป็น rune ห่วยนะครับ อ่าไม่ค่อยมีเลยเนาะ rune นี้ก็พอใส่ให้ได้มั้งอ่ะดูช่องนี้สิ อ่าช่องนี้น่าสนใจอ่าติดไว้ก่อน โอ้ resist เยอะนะฮะเนี่ยโอ้น่าสนใจทำเป็นลิลลี่ res ร้อยดีไหมเฮ้ยน่าสนนะแล้วก็ช่องนี้คิดว่าคงต้องเป็น speed แล้วแหละหาเลือดไม่ได้นะฮะ อ่าแต่เอาไว้ก่อนแล้วกันช่องหนึ่ง ไหนๆก็กะจะทำเป็น resist และไหนดูซิมี resist ไหม อ่าช่องนี้ยังไม่ได้บวกนะครับ บวกห่วยด้วยนะน่าจะลง น่าจะลง เอช พี ไปผมเลยเลิกนะฮะ เออ ช่องนี้ก็น่าสนนะ แม้รูนจะห่วยไปหน่อย อ่า อันนี้คือเหมือนว่าจะลงดีเลยแหละ เออ อันนี้ปล่อยป้ายไว้ใช้ได้ใช้ได้ โอ้ รูนนี้ speed เยอะมาก สุดจัด แต่ว่าผมกะจะทำช่องสองเป็น speed อยู่แล้วครับ เพราะงั้น speed ก็ไม่น่าจะต้องติดเยอะนะ เออ ผมอยากรู้ เดี๋ยวขอออกมาก่อน ไอ้เจ้าตัวละครตัวนี้เนี่ย เอาไว้เคนเราได้ resistance ด้วย โอ้ นี่แสดงว่าทำ res ร้อยได้อะเนี่ย อ่ะ จัดซะหน่อย โอเค ดีนะมาดูทันเนี่ย ไม่งั้นเดี๋ยวเผลอใส่ resist เกินในชิบหายเลยนะ เออ มันต้องทำ skill ให้มันก่อน แล้วค่อยมาจัดการหน้าตรงนี้นะครับ ตอนนี้คิ resist เราเยอะแล้วนะเนี่ย อาจจะไม่ต้อง resist เยอะอะไรขนาดนั้นแล้วปะ เออ แต่ดูก่อนดูก่อน ตรงนี้ต้องการแอคคูปะ อาจจะไม่ต้องนะ รูนี้สวยนะ ไม่มี speed เลย แต่ว่าช่องอื่นมันดีอะ ยังไงตัวนี้เราก็ต้องใส่ speed อยู่แล้วนะฮะ ตอนนี้ resist เราโคตรเยอะ เราอาจจะไม่จำเป็นต้องใส่ resist ละ ลองดูค่าอื่นสิ ค่าที่ตัวนี้ต้องการ โอ้ เดี๋ยวนะ <laughs> มันยังเวลสามห้าอยู่ แล้วผมไปใส่รูเนี่ยไอ้ <laughs> โอ้โห วันนี้เราโป๊ะแตกขนาดนี้ โอเค ถือว่าทำไมเราแบบอะไรวะเนี่ย <laughs> เอออีโวไป โอเค โอเค ช่างมัน ช่างมัน แม่งเอ้ย ทำไมตรูโง่ขนาดนี้วะ แม่งโคตรเซ็งเลย ไปไปกินไปเก็บเวลให้แม่งให้ให้ให้เธอก่อน คัดคัดคัด โอ้ยตาย อ่ะ อีกครั้งนึงก็น่าจะ max แล้ว โอ้โห เขาเรียกว่าไง <laughs> คือแบบเสียดายซูเปอร์แองเจลมอนโคตรโคตรนะฮะ นี่สินะที่เขาเรียกว่าเวลาอัดคลิปแล้วเนี่ยสติสัมปชัญญะจะหายไป เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ไม่ใช่เรื่องล้อเล่นกันเลยทีเดียวนะฮะ คือแบบอะไรวะเนี่ย เสียไปตั้ง หนึ่งพัน แต้มกิลเลยนะ เอาจริงโห ยังจะต้องมาเสียให้กับการเก็บเวลอีกให้ตายเหอะ โอเคอีกนิดนึง เดี๋ยวไปกินอะไรสักหน่อยก็น่าจะเต็มละ โอเค max แล้วครับ จบ มากลับมากันต่อ เออ congratulation ให้ตายเออ ไปให้กินตอนเวลห้าดาว what the fuck really อ่ะ เรามากันต่อฮะ เมื่อกี้มาถึงตรงนี้เรากำลังจะต้องการ อ่า เอช พี คือเมื่อกี้น่ะสงสัยอยู่ เอ๊ะ ทำไมเมื่อกี้ที่ผมทำสงสัยแบบชั่งใจได้คือ เอช พี ทำไมมันแค่ แปดพัน วะ คือมันเป็น ห้าดาวแท้ แล้วก็มาดูเลเวล ไอ้เหี้ยมึง <laughs> ยัง ห้าดาวอยู่ <laughs> โคตรทุเรศเลย โอเค ตอนนี้ถูกแล้วนะ หมื่นหนึ่ง ถือว่าเป็นมาตรฐานขั้นสูงของ ห้าดาวแท้นะครับ Defense ก็ถือว่าสูงอยู่นะ เออ เป็นสาย sup ที่ดีมากๆ แต่ว่าจะเสียอย่างเดียวคือ speed ต่ำไปหน่อยเนาะ อืม แต่ก็รับได้นะครับ กับเลือด แล้วก็ Defense ที่เขาให้มาเยอะ ความจริง เอ ที เค ก็เยอะนะ แต่ว่าเขาไม่ค่อยได้ ไม่ค่อยได้ใช้มันสักเท่าไหร่หรอก Resist ก็ได้เพิ่มมาเยอะเหมือนกัน อ่า เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย ถ้าได้เลือดเพิ่มเนี่ยก็น่าจะดีนะ Lich ไม่ค่อยได้ใช้เลย เอามาใช้ดีปะเนี่ย ไม่ดีไม่ดี มันค่าอื่นไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่ อ่า อีฟิกน้ำ รูนดีมาก ตัวนี้ใช้อยู่หลักเป็นตัวหลักเลย อันนี้เป็นอะไร อันนี้ไม่ค่อยได้ใช้เลยนะ แต่ก็ไม่ได้เหมาะกับตัวนี้นะ อันนี้ เอ่อ ลองบวกแล้วก็ทำรูน ช่องนี้ โอ้โห เป็นสาย Attack เลยครับ อันนี้ก็จะเป็นสายแบบว่า อืม ลองบวก สิบสอง แล้วก็เสริมรูนให้ดูไหม แม้ว่าจะไม่คุ้มก็ตามนะครับ แต่ว่ามันหาดีไม่ รูนนี้ไม่ค่อยมีดีเลยฮะ ลองลองสักหน่อยก็ไม่เสียหาย นะ มันก็บวกให้เรา มาขอใช้สักนิดนึงแล้วกันเนาะ ชึบ ถ้าไม่ดีเนี่ยผมก็จะไม่บวกต่อนะ โอ้โห อันนี้มันเหี้ยมากเลย โอ้โห ลง เอช พี อะไรวะเนี่ย ไอ้ความจริงมันก็ดีกว่ารูนี้นะ แต่มัน <laughs> The fuck ทุเรศขออีกรอบ โอเค นี่พอเก็บได้ครับ อืม พอเก็บได้อยู่ เปลี่ยนคีย์แดมเป็นค่าอื่นเนาะ เป็น เอช พี ก็ใส่ให้ตัวนี้ได้เลยนะ ทำเล่นนะฮะ เปลี่ยนเป็น เอช พี เปอร์เซ็นต์ มีไหม ไม่มี โถ่เอ้ย สิบสอง สี่สิบสอง บวกเพิ่มอีก สิบเอ็ด ใช่ไหมฮะ แปดสิบเอ็ด เก้าสิบเจ็ด ก็จะเป็น เก้าสิบแปด นะครับ ไหวปะ สปีด คิดว่าพอไหวไหม แต่คือไม่ได้บวกเสริมสักรูนเลยนะ ผมว่าก็พอได้นะครับ เป็นรูนอันดับสอง คือแบบตัวนี้ไม่ได้แบบอะไรมากอะ resist ก็ไม่ร้อยนะเนี่ย ถ้าเกิดว่ามี resist เพิ่มให้เก้า โอ้ ถ้าเกิดมันลงเก้าก็คือร้อยเลยครับ ไหนลุ้นหน่อย ดูซิจะได้ปะ อื้อหือ ขออีกสักหน่อย ถ้าได้เก้ามันจะเลขสวยฮะ โอ้โห แย่มาก ขออีกรอบ เก้า เออ ขอบคุณครับ ตอนนี้ก็คือร้อยละ เออ สวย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  โอเค ถ้างั้นเดี๋ยวผมขอคัดก่อน เดี๋ยวผมไปบวก rune สองสี่หกให้เต็ม max ก่อนนะครับ และอันนี้บวกสิบสองด้วย แล้วก็มาดูค่าสุดท้ายกันว่ามันเป็นยังไงนะ อ่า นี่ก็จะเป็น status รวมได้ประมาณนี้นะโห speed ต่ำกว่าอีฟิตน้ำอีกแล้วเนี่ย เออ ต่ำกว่าค่าที่ตั้งไว้ แต่ว่าเรายังไม่ได้บวกสัก บวกค่าสักค่าเลยครับ ถ้าเกิดบวกแล้วก็คงจะได้สูงนั่นแหละ แต่ผมไม่มีนะ เอ้ยมีนี่หว่า มีนิดนึง เออ เราสามารถจะแบบเปลี่ยนกันได้แล้วเรา rune ช่องนี้เนี่ย ถ้าเกิดว่าผมมีแบบว่าหรือเออ speed ก็มีนะครับ เออ เราสามารถเปลี่ยนเพิ่มได้ ซึ่งก็ควรเปลี่ยนแหละเนาะ อืม ใช่ ค่าเนี้ย เอช พี Defense แล้วก็ควรที่จะต้องเป็น speed นะครับ อ่ะเราเราเราเปลี่ยนเลย ไม่ต้องไป โอ้โห แต่ทำไมมันลงต่ำเนี่ย โคตรต่ำเลยฮะ เดี๋ยวดูภาพรวมซิ ตอนนี้ร้อยสองแล้วนะ เดี๋ยวดูอีฟิตน้ำเรามันเท่าไหร่ร้อยเจ็ด อือหือ แล้วไอ้ตัวนี้มัน speed ต้นสูงกว่าด้วยนะ เก้าสิบเจ็ด ต่างกันสามครับ ถ้าเกิดจะให้สูงกว่าอีฟิตน้ำเนี่ย เราจะต้องร้อยสิบ up เหรอ บวกหลังร้อยสิบเอ็ด ร้อยสิบสองเลยนะครับ เออ เดี๋ยวลองดูซิจะทำได้ไหม อาจจะไม่ได้นะ เพราะว่าผมมี rune ไม่พอ แต่ไม่เป็นไร ช้ากว่าอีฟิตน้ำก็นิดหน่อยนะครับ ไม่เป็นไร อืม คือตัวนี้เนี่ยมัน มันเร็ว มัน มัน เร็วกว่าก็ดีไปแบบ ช้ากว่าก็ดีไปแบบนะครับ อันนี้ต้องเปลี่ยนเป็น เอช พี ครับ แต่ผมไม่มี เอช พี เปอร์เซ็นต์ ใช่ เพราะงั้นก็รอไปก่อน รอให้ เอช พี เปอร์เซ็นต์มันมา เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย ตอนนี้เราก็อ่ะใส่ rune นี้ให้มันแล้วกัน ปึ๊บ ชิง อ่ะ สามแปดเจ็ด ก็ถือว่ากลางๆมั้งฮะ อันนี้ โอ้โห มัน สามสิบ เลยนะ คุ้มค่าอยู่นะ ถ้าจะใส่อันเนี้ย ไป สิบ ไปเลย จะได้เป็น สี่สิบ แปด โอ้ my god พูดถึงผมอยากจะบ่นให้ฟังได้ไหม rune อี เอ็น ครับ มี rune อี เอ็น ช่องนึงที่ผมใส่คือดวงซวย เนี่ย rune เนี่ยครับ คือผมยัดหมดเลย แล้วมันลงต่ำหมดเลย คือผมลงสี คือสีแดงผมหายไปหมด สีส้มผมหายไปเลย อันนี้ลงเจ็ด อันนี้ห้า อันนี้เจ็ด อันนี้สี่ คืออันนี้มันเต็ม มันตันที่ห้าใช่ไหม สี่ต่อ คือแบบลงต่ำหมดเลย โคตรทุเรศ อันนี้ผมมาบวกเพิ่มให้มันเป็นเจ็ดนะ ตอนแรกเป็นห้า คือ คือถึงมันจะดูสูง แต่คือผมใช้รูนหินแดง หินแดงหมดเลยนะเว้ยสี่อันเนี้ย คือแบบต่ำหมดเลย โคตรทุเรศ โอเค จบช่วงบน มา มาที่รูนเดิมของเราเด้อ <laughs> บน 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 Attack ไม่ได้จำเป็นอะไรหรอก แต่ก็ อ่ะ บวกบวกไปก็ได้ครับ ชึบ ให้มันมีเป็นสีส้มๆนะครับ ดูสวยดี อ่า ให้มันดูรูนแน่นดี แต่ความจริงแล้วคือกลวงนะครับ ไม่มีอะไร <laughs> ไม่ได้มีอะไรดีแบบนั้น อย่างที่คุณคิด อ่ะ อันนี้ก็บวกๆไปก่อน ปึ๊บ คีแดมเนี่ยคิดว่าต้องเปลี่ยนเป็นอะไรวะ เอช พี เหรอ ไม่มีครับ ก็แน่นอนแหละไม่มีเนาะ แต่สามารถเปลี่ยนเป็น เอช พี flat ได้นะครับ เออ เปลี่ยนเป็น เอช พี flat ละกัน ไหนๆมันก็มีเยอะแล้วนะฮะ คีแดมเนี่ยไม่จำเป็น ปึ๊บ สามร้อยสิบไป โอเค สองร้อยแปดสิบ ก็พอได้มั้ง ถือว่ากลางๆ อ่ะ เอช พี flat ชึง ปึ๊บ อ่า แล้ว speed เหมือนจะมีอยู่ใช่ไหม โอเค ใส่ไปสักหน่อยก็ได้ครับ ลงสามไปเลย นั่นแหละ ดีมาก ขอให้มันดวงดีแบบนี้บ้างนะครับ ไม่ใช่ว่าจะดวงซวยอย่างเดียว อ่า อันนี้เป็น defense สามารถใส่ได้นะฮะ เอ๊ะ น่าจะใส่ defense อันนี้ก่อน เพราะรูนมันไม่ได้ดีอะไรนะ เอ่อ อันสุดท้ายละ เอาไงดี ไม่ต้องไปห่วงมันก็ได้ ใส่ใส่ไปเถอะ เดี๋ยวหาใหม่ได้อยู่แล้ว รูนสีง่อยๆนะฮะ ปึ๊บ โอเค แต่ดวงดีนะ บวกสุดหมดเลย ใช้ได้ ใช้ได้ ดี ดวงดีกับรูนฟ้า รูนแดงนี่ลงห่วย what the fuck เออ รูนช่องนี้นี่แน่นปะ แน่นพอจะ แน่นอยู่นะ ยี่สิบเจ็ด ไม่ใช่ <laughs> แต่แบบ มันก็ยังแน่นไม่พอครับ เดี๋ยว ไอ้รูนต้องแน่นกว่านี้นะ ผมถึงจะ โอ้โห ที่อย่างนี้ลงสุด เดี๋ยวคอยดูนะ ลง ผมเอารูหินแดงใส่มันก็บวกเจ็ดเหมือนกัน มันก็ทุเรศเลย รูนช่องนี้ resist เยอะมาก อ่ะ ใส่อันนี้ไป ปึ๊บ โอเค ก็น่าจะประมาณนี้ เอ้ย ยังเหลืออันนี้อยู่ อันนี้ใส่อะไรได้ปะ มี เอช พี ใส่ได้นะครับ โอเค ใส่ไป ชึบ แล้วก็ attack ความจริง ไม่ต้องความจริงหรอก มันช่องนี้ไม่มี defense อยู่แล้วเนาะ โอเค ได้ประมาณนี้น่าจะกำลังดีแหละ โอเค บวกสุดหมดแล้ว เหลืออันนี้แต่ว่าเอาไว้ก่อนละกัน สองหมื่นสี่พัน คิดว่าถ้าจะเพิ่มเนี่ย โห ทำไม def defense เยอะจังวะ <laughs> มันมีออฟ ออฟลองเป็น defense เยอะเหรอ นี่ขนาด สอง สี่กับหก ผมเป็น เอช พี แล้วนะ defense ยังเยอะกว่าเลือดเลย ก็ไม่ได้เยอะกว่าหรอก แต่ในภาพรวมแล้วรู้สึกว่า def มันเยอะกว่าเลือดนะครับ ในมุมมองของผมเนี่ย ถือว่าพอได้ไหม ก็พอได้เนาะ apply ไปเลย ชึบ อ่า สองหมื่นสี่พัน แล้วก็อันนี้ผมว่าเพิ่ม เอช พี น่าจะกำลังดีนะ มี def ไหม def ไม่มี อ่า Life Drain เอช พี ปึ๊บ โอเค โอเค เจอกันตอนบวกเสร็จแล้ว โอ้โห artifact นั่งโหลดบวกช้ากว่า rune ปกติมากนะฮะ โอ้โห ใครจะบวกนี่ต้องคิดแล้วคิดอีกนะฮะ อย่าบวกตอนแบบไม่มีเวลานะ โอ้โห คือแบบช้ากว่า สามสี่ เท่าได้นะ เออ แต่เงินก็เสีย ไม่ได้เยอะกว่ามากอะไร เพราะมันเป็น rune normal อะเนาะ เออ ไอ ดี ระดับกากนะครับ ไอ ดี ระดับล่างยังยังบวก <laughs> ยังฟาร์มแต่ชั้นหนึ่งชั้นสองอยู่เลยนะ โอเค ตอนนี้เอ้ยยังไม่ได้ apply เนาะ เดี๋ยว apply ก่อน ปึ๊บ อ่า ก็เลือดประมาณ สองหมื่นเจ็ดพัน นะครับ speed หนึ่งร้อยแปด โอ้โห ยังต่ำกว่าอีฟิตน้ำนะเนี่ยตอนเนี้ย คือมันบวกหลังเท่ากัน แต่ว่า speed ต้นมันต่ำกว่าครับ อื้อหือ ไม่เป็นไร เพราะว่าไอตัวละครตัวนี้เนี่ย skill มันอะถ้าเกิดว่าออกหลังอีกฝั่งทำ ซี ซี เรามาก่อน มันเหมือนมันอยู่ที่การเรียง speed เลยฮะ อย่างตอนเนี้ยผมจะให้อีฟิตไฟได้เล่นก่อนเนาะ แล้วก็อีฟิตน้ำเรียง แล้วพอแล้วตัวสุดท้ายเนี่ย ถ้าเกิดว่าตัวนี้ได้ออกปุ๊บ ก็จะกางปีกให้เพื่อน แล้วอีกฝั่งก็จะเล่นทำอะไรเราไม่ได้ เออ มันอารมณ์ประมาณนั้น มันก็อยู่ที่การจูน speed อะเนาะ อืม ต้องลองเล่นดูอีกทีว่ามันจะเป็นอย่างที่ผมคิดหรือเปล่า แต่คงจะต้องเป็นในส่วนของคลิปถัดไปนะครับ หรือก็คือคลิปหน้านั่นเอง ก็ผมก็ค่อนข้างพอใจ แต่ว่าโดยรวมแล้วเนี่ย ค่อนข้างไม่ค่อยดีนะครับ แบบว่ามันไม่ใช่วิว มันก็จะใช้ได้บางโอกาส ถ้าเกิดจะให้แนะนำจริงๆ ผมว่าตัวละครตัวนี้ใส่วิวก็ดีนะครับ แต่ว่าผมไม่อยากจะใส่วิวเท่าไหร่ <laughs> เพราะผมมองว่าตัวนี้คงไม่น่าไม่ค่อยได้เล่นหรอก จะได้เล่นแค่บางโอกาส ต้องมันจะเป็นโอกาสที่แบบเราเคาน์เตอร์เขาอะเออ เพราะงั้นใส่ rune counter แล้วกัน เอาไว้ใช้แบบ แอน anti แบบหยิบแก้บางบางเกมก็พอแล้วอะไรอย่างนี้ เดี๋ยวดู skill ต้อง up ไหมเนี่ย เออ skill ก็ต้อง up นะ ใช้เดวิมอนเยอะพอสมควรเลยเนี่ยนะลองให้กินเดวิมอนสักห้าตัวแล้วกัน ผมไม่คิดจะปั้น monster แบบ <laughs> แบบฟิวชั่นห้าเป็นสิบกว่าตัวอีกแล้ว ผมเคย ผมเคยนะ ไม่ใช่ไม่เคยทำเป็นยี่สิบกว่าตัวให้เจ้าแพนด้าไฟแล้วก็พาราดินแสงครับ พบว่าเสียเวลามากไม่แนะนำเลยสำหรับผู้เล่นใหม่นะฮะ เอาเวลาไปฟาร์มลงฟาร์ม rune ฟาร์มมอนดีกว่านะครับ เป็นความ regret ความเสียใจของผมเลยที่ <laughs> ทำแบบนั้น อ่ะ ลองขอสักห้าตัวปุ๊บ อ่า skill อะไรก็ไม่รู้เลยไปดูตอนจบ ปุ๊บ เหมือนจะ skill หนึ่งป่ะนะ โอ้โห ลง skill หนึ่งไว้หมดเลย โอ้โห แย่มาก แต่ skill นี้เต็ม <laughs> มันเต็มแค่ทีเดียวอะเนาะ skill นี้ควรเต็มนะเนี่ย อ่ะงั้น up ไปเลยก็ได้ครับ ห้าหก สองสามสี่ เอาเพิ่มอีกสักสามตัวแล้วกันนะฮะ ไหนๆก็มีเดวิมอนเยอะแล้ว มอนห้าดาว ไอดีนี้ไม่ค่อยมาหรอครับ มา เออให้ตัวฟรีโอ้โหลง skill หนึ่งหมดเลยครับเมื่อกี้ โอ้ skill หนึ่งเต็มนะครับ แล้วก็ <laughs> skill ที่ควรลงเนี่ยไม่ลงโอเคไม่เป็นไร ให้กินหมดไปเลยก็ได้ครับไม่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 อะไรอยู่แล้วหนึ่งสองสาม แต่ต้องอย่าเผลอกินผิดนะ โป๊ะไปตั้งแต่ต้นคลิปแล้วนะ เดวิมอนห้ามโป๊ะเด็ดขาดโอเคได้ละ อ่าอืมค่อนข้างดีเลยนะผมว่าดีกว่าที่คิด ตอนแรกไม่คิดว่าจะได้ rune ดีขนาดนี้คือ stat ต้นตั้งต้นมันดีด้วยแหละ เอช พี เยอะมาก Defense เยอะมากมันก็เลยบิวได้เยอะนะครับ แล้วก็เหมือน rune ในที่ผม <laughs> ลงตั้งสามสิบแปดไอ้เหี้ย โคตรเยอะเลยครับที่เราไป Reappraisal Stone มาได้นะ อืมแต่เล่นยากอยู่ครับ rune ที่ไม่ใช่วิวตอนแรกผมคิดอยู่นะ rune เนี้ยถ้าเกิดว่ามัน Reappraisal Stone มาไม่ดีเนี่ยผมผมกะจะมองหา rune วิวมาใส่อ่ะแต่พอมันลงดีก็ใส่ใส่ไปก็ได้นะครับเอาเลเวลล้วนเดี๋ยวคลิปหน้าผมจะพาไป เอาตัวนี้ไปใช้งานนะฮะแต่ไม่บอกว่าจะทำอะไร <laughs> ใบ้ใบ้ใบ้แล้วกันเป็น guild war ใบ้อีกนิดนะครับก็คือผมจะมาตีบ้านหลังนี้นะครับ นี่ผมก็จะมาตีบ้านหลังนี้ <laughs> โอ้นี่ใบ้หมดเลยแล้วนะโอเคจบไว้แต่เพียงเท่านี้แล้วกันแต่เดี๋ยวขอเปิด scroll เล่นหน่อยแล้วกันไหนๆก็เป็น Summoner Diary แล้วนะอาจจะต้องบวกอันนี้สักหน่อยเฮ้ยแต่ไม่มีเลยมีแต่แสงมืดนะแสงมืดก็เปิดสิ ผ่าเฮ้ยเฮ้ยผ่าผ่าวะเฮ้ยผ่าห้าดาวปะ สี่ดาวตัวสไนป์หู อะไรอ่ะอีกสักทีอีกสักทีผ่าผ่าอีกไหมผ่าอีกไหมผ่าไหม เออไม่ผ่าแล้ว อ้ายนึกว่ามันจะผ่าสองเอ้ยทำไมมันดวงดีวะ <laughs> ตัวนี้ไม่ใช่ตัวแจกนะครับคิดว่าคงไม่น่าดีนะเพราะถ้าเกิดดีเนี่ยน่าจะมีพูดถึงใน community แล้วแต่ตัวนี้ผมไม่เคยได้ยินเลยนะครับน่าจะไม่เก่งเนาะอันนี้ให้เดานะมาอ่าน skill ไปด้วยกันเลยแล้วกัน อู้อยู่ดี <laughs> มีสปอเอ้ยมีไม่พอทำไงดีวะคุณสังเกตเห็นไหมคลิปในช่องผมเนี่ยเวลาเปิดสกง scroll ทำไมดวงดีจะมากกว่าดวงไม่ดีนะแต่ขณะที่เวลาหลังไมค์เนี่ย เวลาหลังไมค์นี่คือแบบซวยมากฮะ หลังไมค์เนี่ยไม่เคยแทบไม่ได้อะไรดีๆนะ แต่พอมาหน้าไมค์คลิปแรกอะคุณได้โอนี้มืดเลย ได้สุ่มตัวที่ตัวที่อยากได้มากๆแล้วก็เปิดไม่ได้ตอนแบบอยู่หลังไมค์อะมาได้เอาตอนหน้าไมค์ครับเออผมมันมันเป็นเป็นสาย สายอันนี้จริงๆว่ะเอาเรื่องนะโอเคเบรกไป โอ้โห ยี่สิบเจ็ดโอ้เยอะจังผมว่าดวงดีแหละมันไม่ใช่ตัวฟรีอ่ะเออแต่ก็ไม่แน่นะในอนาคตอาจจะเป็นตัวฟรีก็ได้ skill หนึ่ง Attack โจมตีศัตรูสามทีนะครับ แต่ละครั้งมีโอกาสที่จะลด Attack Bar สามสิบเปอร์เซ็นต์ skill ดูง่อยมากนะครับ แต่ว่าก็คือโอกาสต่ำอะโอกาสแค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เองอะคือ คืออารมณ์พัดไฟอะพัดไฟ skill สามที่ว่ามีโอกาสเกราะแตก สามสิบเปอร์เซ็นต์ อะแล้วมันตีหกทีมันแทบไม่ติดเลยครับ เพราะงั้นตัวนี้ skill หนึ่งคือกากนะครับในมุมผม ต่อไป skill สอง Wild Shot โจมตีศัตรูทุกตัวอ่า several time ลด Attack Defense สอง turn ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เองเหรอ อ่า แต่เพิ่มได้นะครับ เพิ่มเจ็ดเพิ่ม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยจะมีโอกาสตีติดเกราะแตก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถ้าอัพเต็ม Attack up to eight time as a number of enemy อ๋อ ถ้าเกิดมีศัตรูในสนามน้อยลงขนาดไหนเนี่ย เราก็จะโจมตีมากขึ้นเท่านั้นนะครับ อ๋อเหรอ โอ้โห skill สองมันเหมาะกับ Guild War นะ ในมุมผมเนี่ย ก็คือ Guild War อ่ะ มันตัวน้อยไง แล้วมันจะตีได้หลาย hit ใน skill สองนะฮะ แล้วก็ skill สาม Fatal Armor Bullet โจมตีศัตรูด้วย Cannon Gun แล้วก็ลด Attack Bar ถึงศูนย์เลยเหรอ แล้วก็ในขณะเดียวกันก็ทำ damage ให้ศัตรูทั้งหมดแล้วก็ stun หนึ่ง turn ด้วยโอกาส สามสิบ อีกแกโอกาสอ่าบวกเพิ่มเป็น สี่สิบ ก็ถือว่าน้อยนะ ถ้าไม่โอกาส ตัวนี้ข้อเสียคือมันโอกาสน้อยครับ skill หนึ่งกับ skill สามโอกาสแค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งถือว่าน้อยนะ คือเมื่อเทียบกับตัวอื่นอย่างผู้การลมผู้ผู้กันแบบตัวละครอื่นๆมันมันไม่เจ็ดสิบ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ up อะแต่พออ่าน skill แม่ง สามสิบเปอร์เซ็นต์ คือน้อยอะคือ <laughs> ควรเยอะกว่านี้นะ เอาจริง คือ skill สามเนี่ย skill ก็ก็ถือว่าดีเลยแหละ คือมัน attack แต่มันตีเป้าเดี่ยวใช่ไหมเนี่ย เอ่อ inflict damage to all enemy เอาอ๋อ ลด attack bar แค่ตัวเดียวนะครับ แต่ว่า อ๋อ มันจะอารมณ์เหมือนเกนิมิดนะครับ หรือว่าไอ้เจ้า Fairy King ลมก็คือ skill นี้เนี่ย มันตีเป้าเดียวเพื่อลด attack bar เหลือศูนย์ แต่ว่าไอ้เกนี่มันดีกว่าตรงที่มันรี skill นะครับ อ่า แต่นี่คือลด attack bar ตัวเดียวเหลือศูนย์แต่แล้วก็ทำ stun ทุกตัว แล้วโอกาสต่ำด้วย ไอ้ ไอ้ คือ คือไม่มีอะไรดีกว่าไอ้ราชา Fairy King ลมเลยครับ คือถ้าจะใช้ถ้า <laughs> Fairy King ลมดีกว่าหมดแบบทุกอย่างเลยอะไอ้ตัวนี้ stun แค่ สามสิบ แต่ไอ้นั่นลดเกรดทุกตัวโอกาสร้อยด้วยนะ อันเนี้ยไม่ได้บอกแสดงว่า อ่าติดต้านได้นะครับในขณะที่ไอราชา Fairy King ลมมันไม่ไม่สนต้านใช้ยากครับผมอ่านแล้วรู้สึกว่าใช้ยากดีดได้ Attack Power ก็ไม่ค่อยได้ใช้หรอกฮะเออแต่จะมี skill สองที่น่าสนใจคือแบบให้เพื่อนเก็บอีกฝั่งให้เหลือตัวเดียวอย่างแบบ ที่ผมนึกออกเลยอย่างมอลลี่อย่างเงี้ยคือแบบเวลาลงใน Siege War ครับมอลลี่มักจะเป็นตัวละครที่เราเก็บแม่งไม่ได้นะครับแบบหนึ่ง หนึ่งรุมสามอ่ะ <laughs> คือผมเจอบ่อยคือมอลลี่แบบอึด มอลลี่บ้านดาวแดงดาวอะไรอย่างเงี้ยคือมันเลสร้อยแล้วก็อึดมากคือเราตีแม่งไม่ตายเออตัวเนี้ยมันจะสามารถ <laughs> น่าจะได้นะคือน่าจะสู้กับมอลลี่ได้แม่งถ้าเกิดแม่งมอลลี่เหลือตัวเดียวเงี้ยมันก็จะแบบตีตีเยอะอ่ะเออน่าจะน่าจะเอาชนะมอลลี่ได้นะในมุมผมแต่ถามว่าปั้นไหมหรอ tier C เลยอ่ะคือแบบ ไม่น่าปั้นเลยฮะจากที่อ่าน skill นะแต่ต้องลองมั้งเผลอๆผมอ่าน skill เนี่ยเผลอๆมันจะมีแจกในดัน Hall of Hero นะเนี่ย skill สามก็แอบแบบเป็น budget ของเกนิมิดใช่ไหมแต่ จะเรียกว่า budget ได้เหรอมันไม่ได้เรื่องเลยไม่ได้ครึ่งของเกนิมิดเลยครับแต่มันผ่าก็ดีแล้วเนาะโอเคจบแล้วกันนะครับคลิปนี้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับเดี๋ยวไปตีตีวอลด้วยเจ้าตัวลิลลี่ยังไงถ้าคุณอยากดูคลิปนั้นเนี่ยก็อย่าลืมกด subscribe ไว้นะครับไม่เช่นนั้นแล้วเนี่ยช่องของผมก็อาจจะหายไปจากหน้า YouTube ของคุณก็เป็นได้นะฮะ ซึ่งอ่าใครแคร์วะ